ค่ะในเรื่องของค่าเฉลี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจ พื้นฐานเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยนิดนึงค่าเฉลี่ยก็คือค่ากลางของข้อมูลที่ใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลในชุดนั้นๆนะคะ มันจะแยกเป็น 3 ชนิดเรามาดูตัวแรก ตัวแรกก็คือตัวกลางเลขคณิตก็คือใช้สัญลักษณ์คือ x bar นะคะ บางครั้งเนี่ย เราจะไม่เรียกตัวกลางเลขคณิต บางครั้งก็จะเรียกว่า มัชฉิมเลขคณิตนั่นเอง ก็จริงๆแล้วตัวเนี้ยตัวกลางเลขคณิตเนี่ยหาได้จากเอาข้อมูลทุกค่าเนี่ยรวมกันนะคะ รวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดอย่างเช่น มี 5 10 15 20เนี่ยจับมารวมกันหมด แล้วก็ดูซิว่ามีข้อมูลทั้งหมดอะกี่ตัวก็หารด้วยตัวนั้น คราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือที่เราจะต้องรู้จักก็คือมัธยฐานนะคะ มัธยฐานตัวนี้เนี่ยก็คือข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกึ่งกลางมัธยฐานนะคะ ตรงกึ่งกลางนะคะ แบ่ง ให้ข้อมูลที่มีค่ามากมากกว่านะมีจำนวนเท่ากับข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่านะคะ เขาบอกว่าในบางกรณีข้อมูลมีจำนวนเป็นเลขคู่ก็ให้เอา2ตัวกลางเนี่ยบวกกันแล้วก็หารด้วย2อย่างเช่น เลขคู่ก็เช่น 1 2 4 6 อย่างเงี้ยมันหาค่าตัวกลางไม่ได้ใช่ไหมคะให้เอา2ตัวเนี่ยบวกกันและหาร2ก็จะได้ตัวกลางออกมา แต่ถ้ากรณีข้อมูลเป็นเลขคี่ เลขคี่มี5ตัวอย่างเงี้ย มัธยฐานก็คือ4นั่นเองสามารถหาได้เลย อีกตัวหนึ่งก็คือฐานนิยม ฐานนิยมก็คือข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดอะไรที่เขานิยมก็จะเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องมีความถี่มากที่สุดก็คือซ้ำกันมากที่สุด ถ้าไม่มีการซ้ำกันเลย หรือซ้ำกันหลายๆชุด ซ้ำเท่าๆกันก็ถือว่าข้อมูล ชุดนั้นไม่มีฐานนิยมอย่างเช่น 3 3 2 4 4 2 อย่างเงี้ยเนี่ยซ้ำกัน2 2ก็ซ้ำ2 4ก็ซ้ำ2แบบนี้ก็ถือว่าไม่มีฐานนิยมนะคะลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือเขาบอกว่า1 3 2 3 5 4 6ให้หาตัวกลางเลขคณิตก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองก็ทำไมเอาตัวพวกนี้เนี่ยมาบวกกัน1 3 2 3 5 4 6เนี่ยบวกกันแล้วก็หารดูซิมีกี่ตัว มันมีกี่ตัวลองนับสิ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7ตัวก็หารด้วย7เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาก็คือตัวเนี้ยบวกกันชื่อบวกกันออกมาได้24ใช่ไหมคะหาร7ก็อยู่ที่ 3.429 เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.429 แล้วถามว่าโจทย์ในข้อเดียวกันน่ะถามว่า มี มัธยฐานเท่าไหร่มัธยฐานก็คือค่าตรงกลางก่อนที่เราจะ มาหามัธยฐานเราจะต้องทำการเรียงข้อมูลตรงนี้ก่อนจะสังเกตเห็นว่า1แล้วก็มา3มา2มันจะไม่เรียงว่า1 2 3เพราะนั้นให้เราเรียงจาก ตัวเลขที่มีค่าน้อยไปหาตัวเลขมากเราก็จะเรียงได้1 2 3 3ใช่ไหมคะ4 5 6เนี้ยคือจับตัวเนี้ย ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยจับมาเรียงใหม่ก่อนเรียงคือจากตัวเลขจากน้อยไปมากเพราะว่าตรงนี้มันยังอยู่สลับกันอยู่มี3มี2ก็คือยังไม่ได้จัดระเบียบข้อมูลเพราะนั้นพอเราจัดระเบียบข้อมูลปุ๊บเราลองดูซิมันมี7ใช่ไหมถ้ามี7ก็แปลว่ามัธยฐานนะคือตัวที่อยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมคะก็คือได้3พอดีแต่ถ้ากรณีมันเป็น เลขคู่ก็คือมี6อย่างเงี้ยให้เอา2ตัวกลางนะบวกกันหาร2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของมัธยฐานในข้อนี้ก็คือ3นั่นเองนะคะ แต่ถ้ากรณีเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัวเพราะฉะนั้นให้เอาตัวกลาง เนี่ยตัวกลาง2ตัวเนี้ยบวกกันและหาร2ก็จะได้แบบนี้ก็คือประมาณ 3.5 เพราะฉะนั้นก็จะได้มัธยฐานมา 3.5 เพราะฉะนั้นแตกต่างกันตรงนี้ถ้าเป็นเลขคี่ก็ตอบได้เลยแต่ถ้าเป็นเลขคู่นะก็ให้เอาตัวกลาง2ตัวเนี่ย ตัวกลาง2ตัวบวกกันแล้วก็หาร2นั่นเองนะคะฐานนิยม ฐานนิยมก็ไม่ยากเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยแค่ดูเฉยๆใช่ไหมคะดูเฉยๆว่าตัวไหนมันซ้ำมาก1มีซ้ำไหม1ไม่มีซ้ำเลย3มีซ้ำ2ตัว2ไม่มีซ้ำ5ไม่มีซ้ำ4 6ไม่มีเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ3นั่นเองเป็นฐานนิยมนะคะ คราวนี้เรามาลองทำ ข้อแรกสิเขาบอกว่าชั่งน้ำหนักนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ค่าเฉลี่ยหนักดังนี้เท่านี้เท่านี้ หาค่าเฉลี่ยก็ง่ายๆเลยจับตัวพวกนี้เนี่ยมาบวกกันให้หมดและหารจำนวนมันมีกี่จำนวน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หารด้วย11บวกกันหาร11บวกกันออกมาแล้วหาร11แล้วบวกลบคูณหารกันแล้วนะคะจะได้ ประมาณ 45.27 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อคอควายนั่นเองลองบวกกันดูนะคะ ดูข้อที่2ข้อที่2จากข้อมูลในข้อที่1ฐานนิยม น้ำหนักของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นเท่าไหร่ฐานนิยมก็แปลว่าอะไรที่มันมีตัวซ้ำๆซ้ำๆเยอะๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราลองดูซิตัวที่ซ้ำๆมีตัวไหน42มีกี่ตัว42มีอีกไหม42มี3นะ42มี3ตัวใช่ไหม48มีกี่ตัวมีตัวเดียว 51มีตัวเดียว55ก็มีตัวเดียว40มีตัวเดียว38 41 44เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ2ก็คือ42นะคะมีซ้ำต้อง3ตัว แต่ถ้ากรณีมันไม่ซ้ำเลยก็แปลว่าข้อนี้ไม่มีฐานนิยม ข้อที่3บอกว่าจากข้อมูลข้อที่1เนี่ยมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คืออะไรมัธยฐานเราก็ต้องทำไม จับมานั่งเรียงกันใหม่นะคะเอาตัวที่น้อยสุด ตัวน้อยสุดเนี่ยมาเรียงแล้วก็ไล่ไปจนถึงตัวมากสุดเราก็จะได้ตัวน้อยสุดรู้สึกว่าเป็น38เราเขียนไว้แล้ว38 39 40 40 40แล้วไป41 41แล้วไป42กี่ตัว42 42แล้วก็42ขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึง แล้วก็42ต่อไปเป็น48 48แล้วต่อไปเป็น ก่อนที่จะไป48ต้อง44ก่อน44แล้วก็48เนาะ44แล้ว48แล้วก็ไป51แล้วก็55 2ตัว55 55เห็นไหม พอได้แบบนี้ปุ๊บ มัธยฐานคือเท่าไหร่มันมีทั้งหมด11ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11เพราะนั้น ตัวเลขตัวไหนที่อยู่ตรงกึ่งกลาง ตัวเลขตัวไหนที่อยู่ตรงกึ่งกลางก็เราก็จะได้ตัวเลขอะไร ที่อยู่กึ่งกลาง1 2 3 4 5ใช่ไหม นับมาฝั่งนี้ได้5ใช่ป่ะนับ1 2 3 4 5ฝั่งนี้ก็5เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือ42เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ อีกข้อหนึ่งข้อที่4เขาถามว่าถ้า22เป็นค่าเฉลี่ยของตัวพวกนี้ที่กำหนดให้เนี่ย12 18 22 24เนี่ยและ x ดังนั้น x จะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าข้อที่4แบบนี้เราก็ต้องมาหา ขออนุญาต เลื่อนมาตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่าเราสามารถหาค่าเฉลี่ยได้โดยผลรวม หารด้วยจำนวน n ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ค่าเฉลี่ย เขาให้มาก็คือ22ใช่ไหมก็คือ22เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยของใครของตัวพวกนี้ก็เอา12บวก18บวก22บวกด้วย24แล้วก็อย่าลืม บวก x แล้วก็หารมันมีทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4อย่าลืมนับ x ด้วย5นะก็หาร5เสร็จแล้วเราก็บวกลบคูณหารกันออกมา ก็จะได้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 22 ก็เท่ากับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นบวกกันนะ12บวก18บวก22บวก24ก็กลายเป็น76 แล้วก็บวกกับ x ด้วย เสร็จแล้ว5คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร5คูณอยู่5หารอยู่ก็ย้ายไปคูณกับ22เพราะฉะนั้น22คูณ5ก็จะกลายเป็น110นะคะลองคูณดูแล้วก็76บวก x เพราะฉะนั้นหา x เดียว76เนี่ยมันบวกอยู่ย้ายไปฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบก็เป็น110ลบด้วย76เท่ากับ x เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ34นั่นเองนะคะลองคิดดูนะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คืององู34โอเคดูอีกข้อนึงเขาบอกว่าชาวนาในชนบทกลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้จ่ายเงินต่อวันดังนี้เท่านี้เท่านี้ค่าเฉลี่ยก็ง่ายเลย จับตัวพวกนี้บวกกันแล้วก็ดูซิมีกี่จำนวน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็หารด้วย10บวกกันหาร10ก็ลองบวกดูนะก็จะได้ค่าออกมา เท่ากับ43พอดีเลย ตอบกอไก่นะคะแบบนี้